ให้น้องคิดนำเนาะเอาหน้าละละคือตาว่ามี
เอาขึ้น เอาขึ้นต้องทำยังไง
ใจให้กันแล้
เดี๋ยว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 เขาจะไม่เข้าร้าน
ว โอ้
ขอแค่มีแมสอันมีแมสก่อน
น้องเลี้ยวบังทางซ้ายแล้วหันมาแนมขวาอ้ายขยิบตาแล้วยิ้มมาหัวใจเต้น
เอา
สาวคนใดย่างกายเข้าไปอ้อยอ้ายก็เห็นนะบ่อยากปล่อยใจเต้นจนวายตายน้องมักอายหลายขอเบอร์แลกไลน์อยากถามอายว่าอายมีเมียไปถ้ายังบ่มีน้องสิจีบเอาชนแก้วเบาๆโบกมือบายบายคุยกันเด้อ
หนึ่ง สอง สามสี่ ห้าโอ้ยได้สามเอง
แชทไลน์เด้อ มักอายหลายเด้อ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ โอ้โหเร็วเร็วเร็วถ่ายเลย
ถึกใจน้องหลายก็เลยยังไปชนแก้วที่เบียร์เมาเมาให้ใจกลายไปเว้าซา
เอาเต้นกัน
ใจของน้องเป็นของอายแล้วอยากเป็นคู่ครองกับอายนะบ่คลาดแคล
เจ๊อะจะอะ อะ อะจะ อะจะ อะจะ
โอ้โอ้
อะ อะอะ
โอ้โอ้
อะอะ
ยโอ้ยน้องเลี้ยวบังทางซ้ายแล้วหันมาแนมขวาอายขยิบตาแล้วยิ้มมาหัวใจเต้น
โอ้ยเขาไม่ให้เข้า
สาวคนใด ย่างกายเข้าไปอ้อยอายก็เห็นนะไม่อยากปล่อยใจ
เขาไม่ให้เข้าร้านลูก เขาบอกว่าต้องเขาต้องต้องติดให้เรียบร้อยก่อนถึงจะเข้าร้านได้
เต้นจนวาย น้องมักอายหลายขอเบอร์แลกไลน์อยากถามอายว่าอายมีเมียไปถ้ายังบ่มีน้องสิจีบเอาชนแก้วเบาๆโบกมือบายบายคุยกันเด้อ แชทไลน์เด้อ มักอายหลายเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
น้องมักอายหลายขอเบอร์แลกไลน์อยากถามอายว่าอายมีเมียไปถ้ายังบ่มีน้องสิจีบเอาชนแก้วเบาๆโบกมือบายบายคุยกันเด้อ
เฮ้ยโอ้โหว้าว
แชทไลน์เด้อ
อ้าระวังนะระวังนะระวังไหนไหนไหนระวังนะระวังนะ
มักอายหลายเด้อ
เอออันนี้อะไรอะไรนี่อะไรอาจารย์ก็ช่วยคน
น้องมักอายหลายขอเบอร์แลกไลน์อยากถามอายว่าอายมีเมียไปถ้ายังบ่มีน้องสิจีบเอาชนแก้วเบาๆโบกมือบายบายคุยกันเด้อ
อาจารย์กันนะ อะไรนี่อะไรนี่อะไรอะไรนี่อะไรนี่อะไร เฮ้ยอะไรนี่เอาพ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว
แชทไลน์เด้อมักอายหลายเด้อ โอ้
เอาโทรศัพท์ให้หน่อยแม่
ยโอ้
อยู่ไหนพ่อโทรศัพท์อยู่ไหน
ย ถึกใจน้องหลายก็เลยยังไปชนแก้วที่เบียร์เมาเมาให้ใจกลายไปเว้าซา ใจของน้องเป็นของอายแล้วอยากเป็นคู่ครองกับอายนะบ่คลาดแคล
ว้าวโอ้ยเหงื่อเต็มเต็มมือ
โอ้โอ้
อาจจะไปเจ๊กยังไม่เสร็จเลยครับ
ยโอ้โอ้
ผมสั่งผมซื้อท่อนี้ไปด้วยเลย
ยให้ สิให้นอน
หนูน้อย หนูน้อย หนูน้อยครับ
เอ็มพาโกร A Plus มี เอ็ม เอฟ จี เอ็ม
ดูตัว เตรียมตัวเต้นนะทีนี้
บ่อยากเว้าหลายยายห่าง สิไปก็ฟ้าวไปสา บ่ต้องเว้าหลายยายห่างดอกนาคันอายบ่ได้ฮักกัน
เตรียมตัวนะเตรียมตัวเต้นนะ
ตัวน้องก็มีซ้ำที่อายเห็น คงบ่แม่นคนที่อายฝัน ก็บ่ได้ดีเบิดซุอย่างปานนั้น น้องก็คนคือกัน บ่แม่นเทวดา หรือนางฟ้ามาแต่ไส น้องคิดว่าเหตุผลใส่กับคน
ใจกับคน
หลายใจบ่ได้
หลายใจบ่ได้
ก็เลยเว้ากับหัวใจ ว่าสร้างหัวมัน
ว่าสร้างหัวมัน บ่อยากเว้าหลาย
บ่อยากเว้า หลา ย
อ่ะเดี๋ยวเตรียมตัว
มันเจ็บคอเจ็บคอเจ็บคอทิ่มเสื้อเสื้อบ่อยากพอกับคนหลายใจ
เต้นตัวเตรียมตัว เต้น เออเออเออ
เอาเป็นว่าอายสิไปทางใดก็ไปบ่ต้องมาแก้ตัวอีหยัง มันเจ็บคอเจ็บคอจังไดฮักเฮากะห่างบ่ต้องเสียเวลาดอกอาย เอาเป็นว่าคันมีไผลมไผตายคันยังคิดเห็นกัน จังค่อยมาเผาผี